สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะ มานั่งอยู่ ริมทะเลครับ โขดหิน อันสวยงามเนาะทุกคน ด้านหน้าก็สิเป็นหนทางได้ครับ มีรถนักท่องเที่ยวกำลังขับมาเนาะ โอ้ยอยู่ข้างหน้าผมอีกบุญที่เห็นบ่ครับปลาขาวตัวนั้นก็จะเป็นบ่อนที่เขาเลี้ยงปลาแซลมอนนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ มานั่งถา ตกปลาแซลมอนนะครับเนาะเห็นก็ว่ามันมีปลา มันขึ้นมามันได้อาจจะได้กินของน้ำจืดนะครับ มาว่างไข่ ก็เลย พากันมาหานั่งซีดเบ็ดเล่น แต่กับท่านมีนะครับบ้านใดอยู่ นี่ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ ให้เบิ่งเนาะ ตอนนี้บ่ได้ซิด บ่ได้ตกครับถ่ายวิวให้ทุกคนได้เบิ่งกัน เอาวิวสวยๆ ของนอร์เวย์ครับ ตอนนี้อยู่ลีเบสบีเนาะ อยู่แถวทางเหนือพุ่นแหละครับ นอร์เวย์ทางเหนือ ติดเขต ถ้าไปอีกเส้นหนึ่งก็สิไปติดเขต รัสเซียครับ อยู่นี่ก็ใกล้ทั้งรัสเซียทั้ง ฟินแลนด์นะครับ น้ำใสๆพี่น้องเบิ่ง พุ่น น้ำใสแต่ว่า บ่เห็นปลาเลยครับวังหันก็มีแมวหนามาเนาะมันมาวนอยู่ทางนี้นะ ปลาสิหายไปหมดแล้ว เอาบรรยากาศ มาให้ทุกคนได้เบิ่งความสวยความงามของทะเล วันนี้ลมบ่แห้งเนาะ ลมไม่แรง ภูเขาเหลืองเป็นสีเขียวแล้วนะครับเนี่ย มันเป็นหน้าร้อนแล้วนะครับเนาะภูเขาเหลืองเป็นสีเขียวมีสีเขียว แบบนี้เนาะทุกคนต้นไม้ ใบเริ่มผลิ แม่นบ่ เพราะว่าผลินะครับเนาะ ใบกับใบเหลือโปงไม้อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ภูเขา ยังมีหิมะครับอยู่พูนใกล้ๆพุ่นแหละครับแต่แนวเห็นเด้ ก็จะเป็นหิมะเนาะ หิมะยังมีอยู่ครับ มานั่งเล่นเบิ่งบรรยากาศไปทุกคน อันนั้นก็นักตกปลา สั่งตรงมาจาก นำเขามาจากไทยแลนด์ครับ Made in Thailand
รอเสือปุ๋ย
ที่จริงเนี่ยเขาบ่แม่นเซียนตกปลาได้ครับเขาเป็นเซียนใส่หมองครับ เซียนหลากอ้วนใส่หมองไอ้สัตว์เนาะ ครั้งแรกครับที่ได้ตกปลาทะเลพะนะ เซียนหยังก็ เสือปุ๋ย เสือขุย ฮะ เอียงมา เอียง ดัง เอียงดังว่าแต่ป้าบอดดังไงกัน คือมาไหน บ่เห็นแล้วจังถามเนาะ โอ้ ทุกคนต้องเข้าใจนะครับเนาะเสี้ยนใส่หม้องครับ ผมไม่ใช่ตกปลาเนี่ย โอ้ยเขาตกได้อยู่ทางหนึ่งมันได้ครับเขาตกแซลมอนมาจากไกลเนี่ยเนาะแซลมอนมาจาก ประเทศรัสเซียครับ มันมาว่างไข่เนาะทุกคนเขาพากันมาตกกันเนาะ อันนี้ก็เบ็ด เก่าๆห่างๆนี่แหละครับ บ่เคยตกอยู่เถื่อปลาแซลมอนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาตกจั่งใด เห็นเขาว่าตกปกติกับปกตินี่แหละครับมา จักสิได้จักบ่ได้มาเล่นๆเบิ่งเนาะ ลองๆเล่นๆเบิ่งตกเล่นๆไป นี่แหละครับก็จะเป็นโขดหินจังซี่เนาะทุกคน รองเท้าต้องดีแหน่จักหน่อย รองเท้าอยู่นี่ดีอยู่ครับเกาะดี บ่ค่อยมือเนาะ อ้าว สายตาสอดสายหาเหยื่อมีป่ะ หาปลา ก็บอกว่าน้ำขึ้นครับมันจะมาเนาะ ตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้น เริ่มขึ้นแต่มาเร็วเนาะเพราะว่าตอนแรกจะไปลงง่วยอีกอยู่ เอาบรรยากาศความสวยความงามมันบ่ฝากดีกว่าเนาะทุกคนตกบ้านเนี่ยอีกเรื่องนึงครับที่ใดบ่ได้ก็อีกเรื่องนึงเนาะ ถ้าได้ก็เห็นครับบ่ได้ก็บ่เห็นนั่นแหละครับ ก็บ่มีเนาะทุกคน เดี๋ยวจะลองตกใหม่ไปเรื่อยๆครับแค่นี้แหละครับเดี๋ยวให้เบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง อันนี้คือมาบทใหม่นะครับเนาะมันตกบ่ได้เนาะทุกคน มันมีแต่หญ้าครับหญ้าทะเล มันเวียงเบ็ดบ่ได้หรอกแล้วก็น้ำมันขึ้นบ่ได้หลายเนาะครับเนาะ อันนี้ก็จะมี วัวเหมือนกันนะครับวัว สวยงามป่ะครับ วิวท้องฟ้าแจ่มใส มีวัวด้วยครับแหล่งน้ำโอ้โห เงาสะท้อนกลับเนาะทุกคนภูเขา สูดโอโซนเต็มปอดครับ โอ้ซูมบ่ได้เนาะพี่น้องนกตัวเนี่ยอยู่ไกลเนี่ย ซูมไม่ได้นกอะไรวะ เนี่ย สองตัวสีดำๆสวยงามมาอย่างนี้ทุ่งหญ้า กลับแล้วกลับแล้วพี่น้องเอ้ย กลับแล้วครับ พร้อมกับวิวสวยๆด้านหลัง นะ อันนี้คือบังกะฟิวเลยครับ มาอีกที่หนึ่งเนาะ บังกะฟิว มือก้อนนี่ครับขี่รถผ่านพูนท่าเรืออยู่ข้างหน้านะครับก็ได้ปลาคุยตาเนาะปลาตาเดียวตัวใหญ่อยู่ครับ อยู่พูนท่าเรืออยู่พูนมันแหละ ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยว มื้อหน้าถ้าว่างก็มาใหม่มื้อนี้อากาศดีครับก็เลย มาแวะๆหน่อย ทางผมก็จะไปสวนหญ้าเขาใส่มันแหลงโพดครับใส่น้ำสีได้เลยครับทุกคน เป็นสปริงเกอร์ ด้านหน้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับวิ่งผ่านตลอด นี่โอ้ยมานี่พี่น้องเปิงน้ำใสๆ โอ้มุมนี้สวยสวยสวยงามอย่างแห้งเลย มุมนี้งามดี ขอถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อนสักรูปหนึ่ง